Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะพี่จะมาสอนน้องๆครับ เกี่ยวกับสมการพหุนามนะครับ ในเรื่องของเชิงซ้อนเนาะใน part ของเชิงซ้อนนั่นเองนะครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีเอกสารนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดได้เลยครับใน YouTube นะครับดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างครับ ส่วนใน Facebook หรือว่าเพจพี่เนี่ยดาวน์โหลดที่ลิงก์ข้างบนครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วครับ เราไปลุยกันดีกว่านะครับ ไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับสมการพหุนามครับใน part ของเชิงซ้อน ย้ำนะครับว่า part ของเชิงซ้อนเนาะนี่สมการพหุนามครับพี่ก็ให้มันอยู่ในรูปนี้แล้วกันนะครับนี่ px นะครับเท่ากับ x กำลัง n นะครับบวก anx นะครับ x กำลัง n ลบหนึ่งนะครับคือสมการพหุนามเป็นรูปแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับโดยที่ a หนึ่ง an ลบหนึ่งนะครับแล้วก็ an ลบสองไปเรื่อยๆถึง a หนึ่ง a ศูนย์เนี่ยเป็นตัวเลขใช่ไหมอ่านี่ไง โดยที่ x เป็นตัวแปรนะครับแล้วก็นี่ไงครับ an ถึง a an a ลบหนึ่งถึง a ศูนย์เป็นค่าคงตัวโอเคป่ะหรือว่าจำนวนเชิงซ้อนด้วยก็ได้นะครับแต่พี่ก็ขออนุญาตให้ข้างหน้าเนี่ยมันเป็นสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งแล้วกันเนาะข้างหน้าดีกรีมากสุดเนาะนะครับโอเคนะนะครับทีนี้ที่ดีอันแรกที่เกี่ยวกับจำนวนเชิงซ้อนเกี่ยวกับสมการพหุนามนะครับก็คือถ้า px ครับเป็นสมการพหุนามครับที่มีดีกรีมากกว่าศูนย์นะครับแล้วสมการ px เท่ากับศูนย์เนี่ยจะมีคำตอบครับที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนอย่างน้อยหนึ่งคำตอบแน่นอนก็คือพูดง่ายๆมันต้องมีคำตอบอะทุกคนเออพูดง่ายคือต้องมีคำตอบแน่ๆโอเคปะไม่ว่ามันจะเป็นสมการพหุนามดีกรีไหนต้องมีคำตอบแน่นอนนะครับโอเคเนาะอีกอันนึงครับเป็นทฤษฎีบทเกี่ยวกับจำนวนคำตอบโอเคไหมครับถ้า px นะครับเป็นพหุนามที่มีดีกรีเป็น n นะครับเมื่อ n เนี่ยมากกว่าเท่ากับหนึ่งเนาะแล้วสมการ px เท่ากับศูนย์ครับทุกคนจะมีคำตอบทั้งหมด n คำตอบนับนะครับจำนวนที่ซ้ำกันด้วยโอเคปะพูดง่ายๆคือถ้ามีดีกรีสองก็มีได้แค่สองคำตอบมีดีกรีหนึ่งก็มีหนึ่งคำตอบครับดีกรีห้าก็มีห้าคำตอบนับคำตอบที่ซ้ำด้วยโอเคไหมตัวอย่างเช่นข้างล่างครับทุกคน x กำลังสองลบ สอง x บวกหนึ่งเรารู้อยู่แล้วไอ้สองอันเนี้ยนะครับมันแยกสองเล็บได้แน่นอนนะครับตัวอย่างเนี้ยนะครับแยกได้อะไรเนี่ยเอ่ยแยกได้ x ลบหนึ่งกับ x ลบหนึ่งจริงไหมงั้น x ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่บ้างครับ x มีค่าเป็นหนึ่งกับหนึ่งเห็นไหมอันนี้คือความรู้ตอนมต้นจริงไหมเออความรู้มต้นนะนี่ไงครับดีกรีสองถูกไหมดีกรีสองมันก็มีสองคำตอบถึงแม้มันจะซ้ำกันก็นับคำตอบที่ซ้ำกันด้วยโอเคไหมครับถ้าอย่างนั้นครับเราก็จะรู้เลยว่าสมการพหุนามทุกสมการมีคำตอบแน่นอนมันอาจจะมีคำตอบที่เป็นเชิงซ้อนหรือเป็นจำนวนจริงก็แล้วแต่แต่มันจะต้องมีคำตอบแน่ๆโอเคปะเออสมการพหุนามครับมีคำตอบแน่นอน เนาะนะครับมีคำตอบแน่นอนโอเคปะนะครับนะครับเห็นไหมครับ part เชิงซ้อนนี่ก็ช่วยเราอธิบายได้กว้างขึ้นกว่าจำนวนจริงเนาะเนาะนะครับอ่ะอีกอันหนึ่งถ้าเรียนสมการพหุนามแล้วไม่รู้สูตรของพี่วีทไม่ได้เลยครับต้องรู้สูตรได้ต้องรู้สูตรว่าต้องรู้สูตรของพี่วีทครับสูตรของวีทบอกไว้ว่ายังไงครับกำหนดนิดนึงครับให้ px เนี่ยอยู่ในรูปนี้เลยนะครับนี่อยู่ในรูป x กำลัง n นะครับบวก a หนึ่ง x กำลัง n ลบหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึง an เนาะครับโอ้เป็นแบบนี้เนาะอ่าเป็นสมการรูปแบบนี้นะโดยที่พี่ให้ข้างหน้าเนี่ยเป็นสัมประสิทธิ์เป็นหนึ่งแล้วกันนะครับหน้าดีกรีที่มากที่สุดนะครับเนาะเป็นพหุนามที่มีดีกรีนะครับเป็นพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีเป็นหนึ่งนะครับเห็นไหมอ่าเป็นหนึ่งเนาะเป็นหนึ่งนี่นี่ โอเคสัมประสิทธิ์ข้างหน้าดีกรีมากสุดเป็นหนึ่งตรงนี้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ครับ โอเคนะโดยที่ เอ หนึ่ง นะครับ เอ สอง ไปถึง เอ เอ็น เนี่ยเป็นค่าคงตัวหรือจะเป็นเชิงซ้อนก็ได้นะครับเขาบอกว่าและ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม ถึง เอ็กซ์ เอ็น เนี่ยเป็นคำตอบของสมการทุกคนครับดูตรงนี้ให้ดีนะครับทำไมต้องดูนะครับดูนะ ทุกคน พหุนามมันดีกรี n จริงไหมคำตอบมันต้องมี n ตัวเห็นไหมจากที่ดีเมื่อกี้นี้ที่เรารู้มาว่ามันต้องมี n คำตอบนะครับนับจำนวนที่ซ้ำด้วยถึงแม้มันจะซ้ำกันก็นับด้วยนะครับโอเคนะทีนี้เมื่อ เอ็กซ์ หนึ่ง ถึง เอ็กซ์ เอ็น เป็นคำตอบนะครับถ้าเราจับ คำตอบแต่ละตัวบวกกันจะต้องนะครับจะต้องมีค่าเท่ากับลบ เอ หนึ่ง ลบ เอ หนึ่ง คืออะไรครับลบ เอ หนึ่ง ก็คือ สัมประสิทธิ์หน้าดีกรีตัวรองหน้าดีกรีตัวรองคืออะไรครับก็คือสมมุติอันนี้เป็นดีกรีมากสุดใช่ไหมเออสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีตัวรองก็ดีกรีที่น้อยกว่าตัวมากที่สุดอยู่หนึ่งโอเคปะเอาสัมประสิทธิ์มาใส่ลบตอบเลยไม่จำเป็นต้องหาหน้าตาคำตอบว่ามีหน้าตาเป็นไงแต่เราสามารถรู้ผลบวกได้เลยอันนี้คือความเจ๋งของของพี่วีทโอเคปะนะครับแต่ถ้าเกิดเราจับคำตอบคูณกันหมดครับทุกคนนะถ้าจับคำตอบคูณกันหมดจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งยกกำลัง n นะแล้วคูณกับ an an ในที่นี้คือค่าคงที่ตัวสุดท้ายทุกคนนี่ n คือตัวนี้ครับคือตัวขวาสุดเนาะเออเลข ขวาสุดนั่นเองครับเมื่อเราเรียงดีกรีแล้วขวาสุดอะทุกคนตัวที่ไม่ติดกับตัวแปรใดๆเลยนะครับที่ไม่มีตัวแปรเนาะอ่ะย้ำอีกทีที่ไม่มี ตัวแปรครับทุกคน โอเคปะเอาลบหนึ่งยกกำลัง n ถ้าดีกรีสามก็ยกกำลังสามโอเคปะแล้วคูณกับค่าคงที่โอเคไหมแต่ครับทุกคนอีกอันนึงเจ๋งเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเราเกิดนะครับถ้าเกิด เราจับคำตอบแต่ละชุดเนี่ยคูณกันโอเคปะเออจับคำตอบแต่ละตัวคูณกันนะครับเสร็จแล้วมาบวกกันโอเคปะเออ แล้วนะครับจะมีค่าเท่ากับนะครับ อันนี้แก้นิดนึงครับไม่ใช่ เอ สอง เนาะแก้นะครับเป็น a n ลบหนึ่งก็คือตัวรองท้ายนั่นเองครับทุกคน ตัวรองท้ายครับอ่าตัวรองท้ายนะ โอเคปะตัวรองท้ายตัวรองท้ายคือตรงไหนครับตัวรองท้ายคือตรงนี้นี่เองคือ an ลบหนึ่งเนาะเออตัวที่ติดกับดีกรีหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆติดกับดีกรีหนึ่งโอเคปะตัวรองท้ายโอเคปะตัวที่เป็นดีกรีหนึ่งอ่ะเขียนว่าสัมประสิทธิ์หน้าดีกรีหนึ่งนั่นเองโอเคปะเออสัมประสิทธิ์นะครับหน้านะครับดีกรีหนึ่งเนาะ โอเคไหมอ่ะยกตัวอย่างดีกว่าเพื่อเห็นภาพโอเคไหมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าจากคำตอบบวกกันให้ให้ใส่ลบข้างหน้าสัมประสิทธิ์ตัวรองโอเคปะสัมประสิทธิ์ดีกรีตัวรองก็คือตัวที่กระเถิบจากดีกรีมากสุดมาหนึ่งนะครับถ้าจากคำตอบคูณกันนะครับจะมีค่ากับลบหนึ่งกำลัง n นะครับคูณกับ an n ในที่นี้คือตัวเลขขวาสุดที่ไม่ติดกับตัวแปรไหนเลยนะครับแต่ถ้าเกิดจับคำตอบแต่ละคู่คูณกันแล้วเอามาบวกกันนะครับจะต้องมีค่าเท่ากับอะไรครับตัวรองท้ายตัวที่กระเถิบจาก x ตัวขวาสุดมาหนึ่งกระเถิบไปทางซ้ายโอเคไหมอ่ะให้เห็นภาพไปดูตัวอย่างดีกว่าโอเคเนาะนะครับ ดูตัวอย่างครับทุกคนพี่ขอยกตัวอย่างข้างบนแล้วกันเนาะนะครับตัวอย่างตรงนี้ อ่ะ พี่ยกตัวอย่างนะครับเป็นเป็นเป็นตรงนี้แล้วกัน x กำลังสามเป็นดีกรีสามนะครับเห็นภาพชัดๆดีลบ ห้าเอ็กซ์ กำลังสองเนาะแล้วก็บวก สิบเอ็ดเอ็กซ์ แล้วกันแล้วก็ลบเจ็ดเท่ากับศูนย์ถ้าเกิดโจทย์ต้องการถามว่าผลบวกคืออะไรอ่านะครับสมมุติสมมุติอ่าพี่สมมุตินะ สมมุติพี่ก็สมมุติ x หนึ่งเนาะอ่า สมมุติ x หนึ่ง x สอง x สาม เป็นคำตอบโอเคปะ โอเคปะสมมติ x หนึ่ง x สอง x สาม เป็นคำตอบเพราะดีกรีสามต้องมีสามคำตอบจริงไหม เราไม่จำเป็นต้องไปแยกพหุนามแยก factor หรือว่าไปหาสังเคราะห์หรือไปแก้หาหน้าตาไอ้เจ้าคำตอบว่ามีอะไรบ้างโอเคปะไม่จำเป็นถ้าโจทย์ถามแค่ผลบวกผลคูณนะอ่ะถ้าพี่จับ x หนึ่ง บวก x สอง ครับบวก x สาม จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเท่ากับลบดีกรีตัวรอง นะครับ ลบสัมประสิทธิ์หน้า ตัวรองจริงไหมตัวรองคืออะไรครับตัวรองคืออันนี้เนาะเพราะ x กำลังสามมันมากสุดไงตัวรองก็คืออีตัวนี้งั้นสัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นเท่าไหร่ครับเป็นลบห้าเราก็ใส่ไปลบของลบห้าตอบเลยครับห้า โอเคปะนี่ไงได้ผลบวกของคำตอบโดยที่ไม่ต้องรู้หน้าตาคำตอบเลยด้วยซ้ำเจ๋งปะเจ๋งเนาะเจ๋งเนาะและถ้าน้องครับจับ x หนึ่งนะครับคูณ x สองและก็คูณ x สามครับจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะเท่ากับลบหนึ่งกำลัง n คูณกับ an n คือตัวขวาสุดตัวขวาสุดในที่นี้คือลบเจ็ดโอเคปะงั้นน้องก็ใส่เลยครับ n ในที่นี้คือสามเนาะเพราะเป็นดีกรีสามเนาะลบหนึ่งกำลังสามครับคูณกับลบเจ็ดเนาะลบหนึ่งกำลังสามก็ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณลบเจ็ดก็เป็นเจ็ดนั่นเองทุกคนจบ เจ๋งเนาะอันนี้คือหาผลคูณโอเคปะแต่ถ้าเกิดน้องสมมุติว่าเอา x หนึ่ง คูณ x สองเนาะอ่าบวกกับ x หนึ่งคูณ x สามแล้วบวกกับ x สองคูณ x สามแบบนี้สามารถหาได้เหมือนกันจับเท่ากับอะไรเลยครับจับเท่ากับตัว รองท้าย ตัวรองท้ายก็คือเท่าไหร่ครับ นี่ สามสี่ข้างหน้าคือ สิบเอ็ด ตอบ สิบเอ็ด จบ เสร็จสิ้นแบบนี้ง่ายดีไหม อันนี้คือสูตรของพี่วีทโอเคปะงั้นเรียนเรื่องสมการพหุนามจะไม่รู้ของพี่วีทไม่ได้เลยเหมือนเราไม่ไปไม่ถึงสมการพหุนามทุกคนโอเคปะจำแล้วนำไปใช้นะ ถ้าพี่พูดตรงไหนที่มันเร็วไปหรือว่าไม่เข้าใจครับ ทัก inbox มาถามได้เลย หรือจะคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างก็ได้ทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับ พี่จะมาตอบอย่างละเอียดอย่างแน่นอนทุกคน พี่สัญญาจากหัวใจครับ ไปไปต่อนะครับ อีกอันหนึ่งครับเป็นทฤษฎีบทคู่ของ conjugate ทุกคนนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ px ครับเท่ากับศูนย์เนาะเป็นสมการพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์ทุกตัวเป็นจำนวนจริง ย้ำนะว่าเป็นจำนวนจริงนะครับ ไม่เป็นเชิงซ้อนนะสัมประสิทธิ์ตัวเป็นจำนวนจริงนะ ถ้าสมมติเราหาคำตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่า a บวก bi เป็นคำตอบนะครับของสมการนี้แล้วเป็นสมการนี้แล้ว a ลบ bi จะเป็นคำตอบด้วย พูดง่ายคือถ้าตัวมันนะถ้ามีเชิงซ้อนตัวหนึ่งนะครับเป็นคำตอบ conjugate มันก็ต้องเป็นคำตอบด้วย โอเคปะโอเคเนาะไม่งงนะไม่งงนะนะครับนะครับโอเคเนาะก็คือบางทีจากเราเรียนเรื่อง part จำนวนจริงเนี่ยเราเราก็ไม่เราเราไม่รู้ใช่ไหมว่าอะไรครับ ไม่รู้ว่าบางทีเนี่ยไอตัวใน root ติดลบอะทุกคนอ่าที่ใน root ติดลบอะทุกคน เช่นลบเจ็ดอย่างเงี้ยเราก็เรียนเรียนเรียนเรื่อง part จำนวนจริงเราก็จะตอบว่ามันหาค่าไม่ได้นะจริงปะแต่เรื่องเรื่องเชิงซ้อนมันคืออะไรครับ มันคือ root เจ็ด i จริงปะเออมันก็เลยติดตัวแปร i ด้วยโอเคไหมมันเลยเป็นรูปเชิงซ้อนด้วยนะครับนะครับโอเคนะโอเคนะอ่ะทีนี้มาดูตัวอย่างที่สามครับเนาะเขาบอกว่านะครับถ้าหนึ่งบวก สอง i โอเคปะหนึ่งบวก สอง i เป็นคำตอบหนึ่งนะครับของสมการนี้ทุกคนเออเป็นคำตอบหนึ่งของสมการนี้นะครับจงหาคำตอบที่เหลือทุกคนอ่าหาคำตอบที่เหลือ ทีนี้จากทฤษฎีบทคู่ conjugate เราก็รู้ว่าจากนะครับหนึ่งบวก สอง i เนี่ยนะครับเป็นคำตอบโอเคปะเป็นคำตอบ เราก็จะได้ว่า conjugate มันก็ต้องเป็นตัวเป็นเป็นคำตอบด้วยจริงไหมหนึ่งลบ สอง i ก็ต้องเป็นคำตอบด้วยครับทุกคนอ่าเป็นคำตอบด้วยโอเคปะโอเคเนาะโอเคเนาะไม่งงนะไม่งงนะเขาบอกจงหาคำตอบที่เหลือจริงปะทุกคนครับเราเรียนทฤษฎีมาหมดแล้วว่านะครับตอนนี้เรารู้หนึ่งคำตอบแล้วจริงไหมครับว่าหนึ่งบวก สอง i เป็นคำตอบและหนึ่งลบ สอง i เป็นคำตอบแต่ดีกรีสามต้องมีสามคำตอบจริงไหมงั้นอีกคำตอบหนึ่งเราไม่รู้จริงไหมครับงั้นพี่ก็ให้ k แล้วกันอ่ะให้ k เป็นคำตอบนะครับเป็นคำตอบหนึ่งเป็นอีกคำตอบหนึ่งแล้วกันอ่ะเป็นอีกนะครับคำตอบเนาะหนึ่งอ่าโอเคเนาะฉะนั้นทุกคนถ้าพี่จับคำตอบทั้งสามตัวมีอะไรบ้างครับคำตอบทั้งสามตัวหนึ่งบวก สอง i หนึ่งลบ สอง i แล้วก็ k จับคูณกันนะจับคูณกันนะอ่ะพี่จับหนึ่งบวก สอง i นะครับคูณกับหนึ่งลบ สอง i นะครับแล้วก็คูณกับ k จะต้องมีค่าเท่ากับอะไรครับถ้าจับคำตอบคูณกันจะต้องมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ย ลบหนึ่งจริงไหมอ่าลบหนึ่งกำลัง n คือสามเนาะแล้วก็คูณกับตัวขวาสุดตัวท้ายสุดก็คืออีตัวค่าคงที่นั่นเองก็คืออะไรนั่นเองครับลบสิบเนาะอ่าลบสิบครับ เลยได้สิบเนาะอ่าแล้วเรารู้ว่าคู่นี้ทุกคนคู่นี้คู่นี้ นี่ จำนวนเชิงซ้อนเจอ conjugate จะกลายเป็นอะไรครับหนึ่งกำลังสองจริงไหม หนึ่งกำลังสองบวกกับสองกำลังสองคูณ k จริงปะอ่าหนึ่งกำลังสองบวกสองกำลังสองคือหนึ่งบวกสี่เป็นห้าเนาะอ่าเป็นห้า k ครับเท่ากับสิบแสดงว่า k เท่ากับสองเสร็จสิ้น get ไหม get เนาะ get เนาะโอเคปะ ไม่งงนะไม่งงนะทีนี้บางคนสงสัยพี่รู้นะบางคนสงสัยว่าพี่แล้วจะเชิงซ้อนเราจะรู้ได้ไงว่าไหนเชิงซ้อนเป็นคำตอบของสมการนี้หรือหรือว่าไม่เป็นโอเคปะอ่ะพี่ยกตัวอย่างแบบนี้ทุกคนอันนี้ของตัวอย่างคร่าวๆนะนะครับ สมมติว่าเราไปเจอแบบนี้ทุกคน x กำลังสองเนาะลบ x ลบหนึ่งอ่ะอ่ะบวกหนึ่งแบบเนี้ยเท่ากับศูนย์นะทุกคนเราแยก factor ไม่ได้เราต้องใช้สูตรจริงปะสูตรสูตรกันเลยนะลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบสี่ ac จริงไหมเออซึ่ง a คืออะไรครับ a คือหนึ่ง b คือลบหนึ่งแล้วก็ c คือหนึ่งจริงปะทุกคนครับเราต้องใช้สูตรนี้เนาะเนี่ยก็คืออะไรครับลบ b b คือลบลบหนึ่งเนาะอ่าบวกหรือไม่ก็ลบถูกไหม b กำลังสองเนาะ ลบสี่นะครับ a คือหนึ่ง c ก็คือหนึ่งเนาะ อ่า ส่วนด้วยสองคูณหนึ่งอ่านะครับ อ่ะลบลบเป็นหนึ่งจริงปะอ่ะบวกหรือไม่ก็ลบครับ square root หนึ่งลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งเนาะแล้วก็ลบกับสี่จริงปะอ่ะส่วนด้วยสองครับเห็นไหมทุกคนข้างใน root มันติดลบอะครับ ติดลบ root สามจริงปะ ส่วนสอง จริงปะติดลบ root root สามส่วนสองจริงปะนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า x ก็มีค่าเท่ากับบวกหรือไม่ก็ลบ root สาม i ส่วนสองนี่ไงเราเรียนเรื่องจำนวนจริงในภาพไปแล้วเห็นปะ จะสังเกตว่าจากสูตรนี้เราจะเราจะรู้เลยว่าถ้าหนึ่งบวก root สาม i ส่วนสองเป็นคำตอบแล้วหนึ่งลบ root สาม i ส่วนสองก็เป็นคำตอบด้วยโอเคปะเห็นไหมเราจะติดเป็นรูปเชิงซ้อนทันทีโอเคไหมสำหรับใครที่งงว่าเฮ้ยพี่เชิงซ้อนมันจะเป็นคำตอบยังไงวะแบบนี้นี่เองถ้าใน root ตัวนี้ครับมันติดลบปกติตอนเราเรียน part จำนวนจริงเนี่ยเราตอบว่าไม่มีคำตอบถูกไหมที่จริงมันมีคำตอบครับแต่มันมีคำตอบใน part จำนวนจริงโอเคนะนะครับอ่ะ get นะครับ get เนาะอ่ะนี่เรียนกับพี่ต้องมีฝึกพลังยุทธอยู่แววอยู่แววทุกคนมามาดูครับ ข้อที่หนึ่งนะเขาบอกว่าอะไรข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าลากคำตอบหนึ่งครับของสมการนี้อ่ะสมการ x กำลังสองบวก px บวก q เท่ากับศูนย์เนาะเมื่อ p กับ q เป็นจำนวนจริงนะคืออ่ะคำตอบหนึ่งคือสองลบ สาม i แล้วครับจงหาค่า p และ q ทุกคนครับเรารู้ว่าถ้าสองลบ สาม i เป็นคำตอบนะครับเราก็จะได้ว่า เออ จะได้ว่านะครับคำตอบอีกคำตอบหนึ่งคืออะไรครับคำตอบ อีกคำตอบคือนะครับ คำตอบอีกคำตอบคือสองบวกกับ สาม ไอ จริงไหม โอเคเนาะคำตอบอีกคำตอบคือสองบวก สาม ไอ โอเคเนาะเออที่ดีบทคู่คอนจูเกตไงหรืออธิบายโดยใช้สูตรนี้นี่ที่พี่ทำให้ดูเมื่อกี้นี้จริงปะนะครับอ่ะฉะนั้นทุกคนเราจะใช้สูตรของวีทมาช่วยในการหา P กับ Q ทุกคนครับเรารู้ว่าเรารู้ว่าถ้านะครับพี่จับคำตอบบวกกันอ่ะพี่จับสองลบ สาม ไอ เนาะบวกกับสองบวก สาม ไอ เนาะโอเคป่ะอ่ะเขียนข้อมาเลย จากคำตอบบวกกันจะต้องเท่ากับอะไรครับ ลบอะไรลบตัวรองตัวรองคืออะไรครับนี่ไง p จริงไหมงั้นคือลบ p โอเคเนาะอ่ะคูณกันครับฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยมันคือ สังยุคคูณกับ z จริงไหมคืออะไรเนี่ย มันจะได้เลยเลยครับสองกับสองจริงไหมไอ้ไม่ใช่ทุกคน <laughs> ไม่ใช่คูณพี่มองเป็นคูณซะแล้วบวกกันจริงไหมบวกกันปุ๊บเป็นไงครับลบสามตัดกับ สาม ไอ จริงไหมครับ งั้นสองบวกสองเป็นสี่งั้นได้ p มา โอเคเนาะงั้น p เดียวคือ ลบสี่โอเคได้ p มาแล้วตัวหนึ่งครับ ต่อไปทุกคนต่อไปต่อไป เราก็รู้ว่าถ้าจับคำตอบคูณกันทุกคนนะพี่ก็จับคำตอบคูณกันนะก็คือสองนะครับลบ สาม ไอ เนาะคูณกับสองครับบวก สาม ไอ ครับจะต้องมีค่าเท่ากับลบหนึ่งจริงไหมอ่ะลบหนึ่งกำลัง n n คือสองจริงไหมแล้วก็คูณกับตัวขวาสุดก็คือ q นั่นเองอ่ะพี่เขียน q แบบนี้แล้วกันเนาะอ่ะเสร็จแล้วครับสองลบ สาม ไอ คูณกับสองบวก สาม ไอ ได้อะไรเอ่ยก็ได้สองกำลังสองเนาะบวกกับสามกำลังสองเก็ตไหมเราเรียนเรื่องอีตอน ไอ้สังยุคไปแล้วจริงไหมครับมันคือผลต่างกำลังสองแหละแต่ i กำลังสองมันติดลบหนึ่งไงจริงไหมเพราะติดลบหนึ่งลบเจอกับลบข้างหน้าก็กลายเป็นบวกโอเคไหม ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับไปดูย้อนหลังได้เลยนะทั้งใน YouTube ใน Facebook ครับพี่อธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับไปดูได้เลยนะครับอ่ะลบหนึ่งกำลังสองก็หนึ่งเนาะพี่เขียน q เฉยๆ โอเคงั้นสองกำลังสองเป็นสี่นะครับสามกำลังสองเป็นเก้างั้นสี่บวกเก้าเป็นสิบสามทุกคนได้ q แล้ว อ่าจบแล้วครับตอนนี้ ได้แล้วเนาะเขาหา p กับ q ไงเป็นอันเสร็จสิ้นทุกคน นี่ได้ p กับ q แล้ว นะครับเสร็จสับนะครับโอเคนะอ่ะไปต่อทุกคนไปต่อข้อที่สองข้อนี้น่าสนใจมากข้อนี้นี่คือรู้จะรู้เรียกว่าอะไรรู้เลยว่าพระคุณของพี่วีทเนี่ยนะครับมันมีพระคุณมหาศาลต่อพวกเรามากๆเลยนะครับ จะเมื่อเจอข้อสองทุกคนดูให้ดีเขาบอกกำหนดให้ a b c นะเป็นรากคำตอบของสมการนี้ทุกคนนี่ x กำลังสามครับลบ เจ็ด x กำลังสองเนาะบวก ห้า x ลบหกเท่ากับศูนย์โอเคปะจงหาค่าของนะครับหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งส่วน c โอเคป่ะหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งส่วน c โอเคไหมครับทุกคนครับถ้าทำตรงๆเราต้องไปแก้ ใช่ไหมแยกสมการให้แยกไม่ใช่แยกสมการแยกตัวแปรแยกตัวประกอบของตัวนี้ให้ได้จริงไหม แล้วแยกตัวประกอบถ้าแยกไม่ได้ก็ต้องไปใช้สูตรจริงไหมซึ่งบางที มันนานจริงไหมครับเพราะต้องการหา A B C มาคำตอบแล้วเอามาคิดเลขแบบนี้จริงไหมแต่ถ้าเรารู้สูตรของวิทย์เราไม่ต้องหาคำตอบเลยซ้ำเพราะเขาไม่ได้หาคำตอบนะเขาให้เราหาค่าหนึ่งส่วน A บวกหนึ่งส่วน B บวกหนึ่งส่วน C อ่ะทุกคนงั้นเราจัดรูปใหม่ดิทุกคนจัดรูปหนึ่งส่วน A ครับบวกหนึ่งส่วน B บวกหนึ่งส่วน C จัดใหม่ซะ โอเคปะจัดใหม่นะจัดใหม่นะครับอ่ะ จัดใหม่ด้วยกันทุกคนมา ทุกคนครับหนึ่งส่วน A หนึ่งส่วน A หนึ่งส่วน A นะครับบวกหนึ่งส่วน B นะครับบวกหนึ่งส่วน C เนาะ มันคืออะไรเนี่ย ถ้าเวลาบวกลบเศษส่วนปกติเลยเนี่ยเราต้องทำส่วนให้เท่ากันจริงไหมงั้นเราทำส่วนให้เท่ากันทำส่วนให้เป็นอะไรดีทำส่วนให้เป็น A B C จริงไหมอ่าโอเคนะ ถ้าอย่างนั้นตัวแรกต้องคูณด้วยอะไรครับต้องคูณด้วย B C ป่ะ จริงป่ะตัวที่สองต้องคูณด้วย A C จริงป่ะและตัวที่สามต้องคูณด้วยอะไรครับ A B เนาะ ทันป่ะทันเนาะทันเนาะจึงจะรวมกันเป็นแบบนี้จริงป่ะเออต้องทำส่วนให้เป็น A B C อ่ะโอเคไหมโอเคนะฉะนั้นทุกคนน้องเห็นอะไรไหม ตัวข้างบน จากที่เรารู้ว่า A B C เป็นรากคำตอบเห็นไหมครับว่าตัวข้างบนเนี่ยเราเอา B C คูณกับไอ้บวกกับ A C แล้วก็บวกกับ B C คือเอาคำตอบแต่ละคู่เนี่ยคูณกันแล้วบวกกันจะต้องมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ยตัวรองท้ายตัวรองท้ายคืออะไรครับตัวรองท้าย ห้าไง จริงปะ ตัวรองท้ายคือ ห้า เอ็กซ์ นี่ไง เนาะงั้นข้างบนตอบเลยครับคือ ห้าครับจบ เจ๋งไหมแล้วข้างล่างมันเกิดจากการเอาคำตอบคูณกันจริงไหมถ้าจากคำตอบคูณกันจะมีค่าเท่าไหร่นะทุกคนจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งจริงไหมอ่ะลบหนึ่งกำลัง n n คือสามเนาะแล้วก็คูณกับตัวขวาสุดก็คือลบหก จบไหมข้างบนได้ห้าเนาะข้างล่างลบหนึ่งกำลังสามลบหนึ่งลบหนึ่งคูณลบหกก็เป็นหกจบครับข้อนี้ตอบห้าส่วนหกเร็วไหม ไม่จำเป็นต้องหาคำตอบด้วยซ้ำว่าคำตอบ A B C หน้าตาเป็นยังไง โอเคปะโอเคเนาะโอเคเนาะนะครับอ่ะสุดท้ายครับสุดท้ายท้ายสุดพี่ก็เลือกแพทหนึ่งมาปิดฉาก เรื่องจำนวนเชิงซ้อนแล้วกันนะ อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายของเชิงซ้อนแล้วนะครับนะครับถ้าใครยังไม่ดูนะไปดูย้อนหลังได้เลยโอเคปะถ้าใน YouTube ใน Facebook ดูได้ทันทีเลยครับถ้าสงสัยตรงไหนก็มาถามพี่นะครับอ่ะอันนี้เป็นแพทหนึ่งนะครับมีนาห้าสี่ทุกคนเขาบอกว่าถ้า x นะครับลบหนึ่งลบ i เป็นตัวประกอบของพหุนาม px อ่าตัวประกอบของพหุนาม px คือพหุนามตัวเนี้ย x กำลังสามบวก x กำลังสองเนาะบวก cx บวก b เนาะเมื่อ ab เป็นจำนวนจริงโอเคปะแล้วค่าของนะครับ a กำลังสองนะครับบวกกับ b กำลังสองเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่โอเคเนาะอ่ะทุกคนครับเรารู้ว่า x นะครับ จากที่เรารู้ว่าจาก x ลบหนึ่งลบ i เนาะเป็นตัวประกอบทุกคนเป็น ตัวประกอบครับ เราก็จะได้ว่า หนึ่งบวก i เป็นคำตอบจริงไหมอ่าเป็น คำตอบจริงไหมครับอ่าเป็นคำตอบของ px เมื่อหนึ่งบวก i เป็นคำตอบของ px conjugate มันก็ต้องเป็นคำตอบด้วยก็คืออะไรครับ งั้นเราก็ได้อีกว่าหนึ่งลบ i ก็เป็นคำตอบด้วยอ่า เป็นคำตอบ ของ px ด้วยครับ โอเคปะหนึ่งลบ i ก็เป็นคำตอบของ px ด้วยโอเคเนาะถ้าอย่างนั้นทุกคนมันเป็นดีกรีสามก็ต้องมีอีกสักตัวหนึ่งที่เป็นคำตอบจริงปะงั้นเราเดาไว้เลยว่าอีกคำตอบหนึ่งต้องเป็นอะไรครับเป็นอะไรไม่รู้แต่ต้องมีแน่ๆจริงไหมครับงั้นให้เป็น m แล้วกันนะพี่ก็เลยให้ ครับ m เป็นนะครับอีกคำตอบหนึ่ง นะครับพี่เขียนเป็นแปลกๆเนาะอ่าเป็นอีกนะครับ คำตอบหนึ่งครับ โอเคปะ อ่ะเป็นอีกคำตอบหนึ่งฉะนั้นตอนนี้ก็มีสามคำตอบแล้วทุกคนนี่มีหนึ่งบวก i หนึ่งลบ i แล้วก็ m จริงปะอ่าให้หาค่า a กับ b จริงปะเราก็รู้ว่าถ้าพี่จับนะครับ คำตอบบวกกันทุกคนถ้าพี่จับหนึ่งบวก i นะครับบวกกับหนึ่งลบ i แล้วก็บวกกับ m จะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทุกคนจะต้องมีค่าเท่ากับ ลบตัวรอง จริงปะลบตัวรองในนี้คือตัวรองคือ a จริงปะก็เท่ากับลบ a อ่าทีนี้ลบกันปุ๊บส่วนจินตภาพตัดทิ้งครับเหลือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเนาะก็จะเหลือสองบวก m ครับเท่ากับลบ a โอเคปะติดไว้เป็นสมการที่หนึ่ง อ่าโอเคนะ ต่อไปทุกคนพี่ก็รู้อีกว่าถ้าจับคำตอบคูณกัน ก็คือหนึ่งบวก i นะครับคูณกับหนึ่งลบ i แล้วก็คูณกับ m เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับติดลบ หนึ่งกำลัง n n คือสามเพราะดีกรีมากสุดเป็นสามจริงไหมแล้วก็คูณกับตัวท้ายสุดก็คือ b นั่นเองทุกคนครับหนึ่งบวก i คูณหนึ่งลบ i รู้แล้วมันคือหนึ่งกำลังสองบวกกับหนึ่งกำลังสองคูณกับ m เนาะ ลบหนึ่งกำลังสามก็คือลบหนึ่งก็เป็นลบ b โอเคปะอ่ะแล้วพี่ขออนุญาตแบ่งซีกตรงนี้ โอเคนะ ฉะนั้นฉะนั้น m คือเท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งบวกหนึ่งเนาะเป็นสอง สอง m เท่ากับลบ b นั่นเองอ่ะ ตอนนี้เราจะได้ สอง m เท่ากับลบ b เป็นสมการที่สองทุกคน ทีนี้มันต้องมีอีกสองสมการสิเพราะมันติดสามเพราะมันติดสามตัวแปรจริงปะอีกสมการหนึ่งเราก็รู้ว่าเราก็รู้ว่าถ้านะพี่จับ แต่ละคำตอบคูณกันจับคู่มาคูณกันอ่ะตรงนี้เนาะ แล้วก็บวกกับหนึ่งบวก i นะครับคูณกับ m จริงปะแล้วก็บวกกับอะไรครับหนึ่งลบ i คูณกับ m อ่าจะต้องเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหัวหัวพี่บางบ้านเดี๋ยวพี่ขอกระเถิบนะเออ กระเถิบกระเถิบกระเถิบมาตรงนี้ ตึง อ่ะโอเคได้แล้วเนาะ ได้ <laughs> แล้วเนาะโอเคนะครับ จะต้องเท่ากับเท่าไหร่ครับจะต้องเท่ากับอะไรเอ่ย ตัวอะไรครับตัวท้ายสุดหรือเปล่า ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ตัวท้ายสุดตัวรองท้ายเออตัวท้ายสุดมันเป็นลบหนึ่งใช่ปะเออถ้าจับแต่ละคู่คูณกันจริงไหมแล้วบวกกันจะต้องเท่ากับตัวรองท้ายซึ่งตัวรองท้ายคือเท่าไหร่ครับ สี่ จับเท่ากับสี่ทุกคนโอเคปะเสร็จแล้วแก้ครับตัวแรกหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งกำลังสองเนาะอ่าหนึ่งกำลังสองนะครับบวกกับหนึ่งกำลังสองนะครับอ่าแล้วก็บวกอะไรเนี่ยบวกกับอะไรเอ่ย m ใช่ไหมอ่ะ m บวกกับ im จริงปะอ่าแล้วก็บวกกับ m ลบ im เนาะเท่ากับสี่จริงปะทุกคนครับตัดทิ้งเนาะ im กับลบ im เนาะโอเคไหมกลายเป็น สอง เอ็ม อันนี้กลายเป็นสองเนาะบวกกับ สอง เอ็ม นะครับเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับสี่น้องครับแก้ m ได้ยังเนี่ยได้เนาะย้ายสองไปลบนะครับเหลือสองงั้น สอง เอ็ม ก็เท่ากับหนึ่งครับ m เดียวคือหนึ่งนั่นเองทุกคนได้มาแล้ว เมื่อได้ m เป็นหนึ่งเราแทนหาค่า a กับ b ทุกคนครับเมื่อได้ m เป็นหนึ่งแทนหาค่า a กับ b แทนไปเลยครับแสดงว่า a เป็นเท่าไหร่เนี่ยพี่แทนนะ งั้นเราก็ได้ว่า ถ้า m เป็นหนึ่งเนาะ b เป็นอะไร b เท่าไหร่ b เป็น ลบสองจริงปะ จริงปะ b b เป็นลบสองนะแล้วถ้า a เป็นหนึ่งอีกทุกคนจากจากสมการที่หนึ่งอ่ะ นะครับ b a เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งปะ a a a ไม่ใช่หนึ่งทุกคน a เป็น ลบลบสามเนาะเออ เออเป็นอะไรคิดเลขผิดเออพูดผิดเลขตบปากหนึ่งที <laughs> นะครับโอเคนะงั้นได้ a เป็นลบสามกับ b เป็นลบสองโอเคปะเขาถามอะไรครับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเนาะดังนั้น a กำลังสองครับบวกกับ b กำลังสองมีค่าเท่ากับลบสามกำลังสองครับบวกกับลบสองกำลังสองเนาะทุกคนลบสามกำลังสองเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามเสร็จสิ้นข้อนี้จบสิ้นแล้วโอเคเนาะไม่งงเนาะโอ้โหนี่กินเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงอีกแล้วนะครับโอเคนะอยากให้น้องได้กันเยอะๆครับโอเคเนาะอย่าลืมไปสอนเพื่อนต่อไปแบ่งปันความรู้ดีๆนะเนาะถ้าชอบคลิปของพี่แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยเนาะนะครับความรู้ครับทุกคนยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มครับทุกคนแล้วนะครับเจอพี่ได้ใหม่พรุ่งนี้แน่นอนติดตามพี่ได้จากนี่เลยครับเพจนะครับและช่อง YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับคือว้าวคณิตมันโคตรง่ายเนาะใน YouTube ครับกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่พี่ลงเป็นประจำทุกวันเนาะส่วนใน Facebook ครับกด See First ไว้จะได้ไม่พลาดทุกคอนเทนต์ครับที่พี่ลงทุกวันอย่างแน่นอนและตั้งแต่วันพรุ่งนี้ครับเราจะมาเริ่ม part ของความน่าจะเป็นแล้วโอเคนะน้องคนไหนที่ต้องการเรียนไปพร้อมๆกันก็เตรียมเจอกันพรุ่งนี้ได้เลยเป็นประจำทุกวันครับผมโอเควันนี้ลาไปก่อนทุกคน love นะจุ๊บจุ๊บ bye bye ครับ bye bye ครับ